สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ CHASAN04 นะครับ วันนี้ผมจะมา พาไปสำรวจ map split กันนะครับ หรือว่าด่านเมืองนั่นเอง ว่ามันสามารถให้เราเดินเล่นตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็เป็นคลิปสำรวจ map เล่นๆสนุกๆนะครับ ก็เราไปดูกันเลย ก็ ไม่ต้องแปลกใจนะที่บินได้ก็นี่ครับ เกมสร้างเองแล้วก็ เปิดกลโกงนะครับ ก็เราไปดูกันเลยว่า แบบนี้มีอะไรให้เราสำรวจกันบ้างนะครับ เริ่มจาก นี่ มาที่จุด A ก่อนดีกว่า นี่นี่คือจุด A เราไปนอกเมืองได้ไหมเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มีอะไรบ้าง โอ้ มันตีได้ด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ตีได้ปะ โอ้ย ตีได้ด้วย เขาเก็บรายละเอียดดีบ้างนะครับ ทีมงานนี้ ทีมงาน Riot Game เราจะลองดูแล้วว่าเราสามารถยืนบนนี้ได้หรือไม่ อุ๊ย <laughs> ไม่ได้นะครับ ตรงเมื่อกี้ ตรงไม่ได้นะครับ โอ้ ตรงรถไฟเดินไม่ได้ แย่เลย เราลองมาดู หลังจุดเกิดฝ่ายบุกกันดีกว่าครับ ว่าเราเดินไม่ได้นะครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะได้อะ มีจุดหนึ่งครับที่เดินได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เดินได้นะครับ โอ้โห แปลกมาก โอ้ รีเซ็ตเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตายเลย ตรงนี้เดินได้นะครับ ว่าผมเคยเดินมาแล้ว เดี๋ยวลองเดินให้ดูเลย เอ้า ตอนนั้นยังได้อยู่เลย เอามาเอามา นี่ครับ เราเดินได้นะครับ ตรงนี้ แปลกมากครับ แสดงว่า ทีมงาน Riot เป็นทีมงานที่เก็บรายละเอียดดีมากเลยครับ ดูดิ เดินได้ทั่วเลยครับ แบบ อื้อหือ เก็บรายละเอียดดีมากเลยครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบที่ยังสร้างไม่เสร็จก็ได้นะครับ แบบ อนาคตเราอาจจะได้เล่นก็ได้ครับ ดูดิ เราเดินได้ทั่วเลยครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม โอ้ ดูดิ ตรงนี้ได้ไหม โอ้ ตรงนี้ก็ยังได้นะครับ ความเร็วอะ โอ้ ตรงนี้ก็ยังได้อะ เราอยาก อยากรู้ว่าแบบตรงนั้นยังได้ไหมนะ เดี๋ยวเดินสำรวจตรงนี้ก่อนนะ โอ้โห เก็บรายละเอียดดีมากครับ บอกเลย เฮ้ย แต่นี่ <laughs> อะไรเนี่ย ไฟ โอ้ เหมือนบ้าน เหมือนถนนยังสร้างไม่เสร็จนะครับตรงนี้ โอ้ ถือว่าเยี่ยมครับ เก็บรายละเอียดทีมงาน Riot บ้านนี้ บ้าน บ้านตรงนี้ บ้านตรงนี้ไม่น่าได้เนาะ ลองดูแล้วกัน อุ้ย โอ้โห คุณผู้ชมครับ บ้านตรงนี้ได้ด้วย ตรงนี้ละ โอ้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ล่ะ อุ้ย ตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ทะลุอะ ตรงนี้ไม่ได้ บ้านนี้ไม่ได้ อุ้ย ตรงนี้ก็ไม่ได้ อ่า ตรงนี้ถนน ถนนได้นะ ถนนใหญ่ได้ครับ ไปไกล ถนนใหญ่ได้ครับ บ้านเล็กไปไม่ได้ โอ้ ตรงนี้ตายเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมสูงของแมปนี้กันดีกว่านะครับ ดูซิมีตรงไหนเราไปอีก ถนนนี้เราไปได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราไปดูฝั่งนี้กันดีกว่า ไปดูหลังไซต์บีดีกว่า บ้านนี้ล่ะ สามารถยืนได้ไหม โอ้โห ยืนได้ครับ ตรงนี้ครับ ยืนได้นะครับ โอ้โห สวยงามครับ แมป ตรงนี้ไม่ได้อะ โห แมปสวยมากครับ บอกเลย เขาทำดีมาก เออครับ ผมจะพาทุกคนไปทัวร์กันเลยนะ สวยงามครับ สวยงาม เอ้ย บ้านตรงนี้ได้ไหม โอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ได้ไหม เอ้ย อพาร์ตเมนต์ได้นี่หว่า โอ้โห หรือว่าอพาร์ตเมนต์ เฮ้ย นี่ครับ โอ้โห สวยงามมากครับตรงนี้ งานดีครับ บอกตรงๆว่างานดีครับ เก็บงานดีมากครับ โอ้โห อ้าว ลงไม่ได้ อ้าว กำเลย ไป เอาขึ้นไปดูข้างบนอ๋อ โอเค ตรงนี้ทะลุ โอเค ตรงนี้ อุ๊ย อะไรเนี่ย โอเคครับ โอเค ตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยว ได้ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ล่ะ มาดูที่ตึกที่ยัง เขาเรียกว่า ยังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้ได้ไหม เอ่ย ดูสิ โอ้โห ตายเลย ท่านผู้ชม ตายครับ ตรงนั้น แล้วตึกใหญ่นี่ล่ะ ดูกัน เฮ้ย ตึกนี้ก็น่าสนนะ โอ้ ไม่ได้แล้วครับ ตึกนี้ยังทะลุครับ ทะลุทุกช่องเลยไหมเนี่ย โอ้โห ทะลุ ทะลุ แมปนี้ ตึกทะลุนะครับ ลองดูอีกรอบ โอ้ ทะลุจริงด้วยอ่ะ โอ้โห ความสวยงาม ผมจะพาร่อนไปเลยอะ ร่อนไป ไปดูกัน ตรงนู้นได้เนี่ย ตรงนู้น เฮ้ย เราไปตรงนู้นหรือยังเอ่ย เราไปดูกันดีกว่าครับ สวนสาธารณะ อ้าว เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้ได้หรือเปล่า ตรงนี้น่าจะไม่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะได้ ว่า โอเค ไม่ได้จริงด้วย ข้างบนนี้เรายืนได้ปะโอ้ข้างบนนี้ก็เราก็ยืนไม่ได้นะจุดนี้อะ นี่ก็ไม่น่าจะได้ ไหนเออมีตรงไหนร้านคาเฟ่เราไปดูร้านคาเฟ่กันดีกว่า โอ้ร้านคาเฟ่ก็เข้าไม่ได้ โอ้จุดที่จุดที่ควรเข้าได้เราเข้าไม่ได้เลยนะครับ ไหนเราไปสำรวจกันดีกว่ามีอะไรข้างในบ้าง นี่คือร้านอะไร โอ้ยมีฟีนิกซ์ร้านขายรองเท้านะ นี่น่าจะเป็นฟีนิกซ์หรือเปล่าหรือว่าตัวละครใหม่หรือเปล่า น่าจะตัวละครใหม่หรือเปล่าครับ ผมน่าจะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับตัวนี้ เดาเอา ตรงนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อ ท่อน้ำ โอเค แล้วตรงนี้ล่ะ ออฟฟิศออฟฟิศยาม ออฟฟิศยามเราเข้าได้ไหมวะ ไม่ได้นะ ถ้าเข้าได้มันก็เออ ถ้ามีตัวทะลุได้มันก็จะโกงมากเลยพวกโอเมนพวกเนี้ย ตรงนี้ล่ะตรงนี้เราได้ไหมตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ เออมีจุดไหนกันบ้างเอ่ย จุดนี้ล่ะจุดนี้เราไปกันยังเอ่ย เดี๋ยวเราลองลงดูนะ ผืนก็ยิงได้ไม่ได้นะครับ โอเคก็ มีร้านขายจักรยานด้วยก็ถือว่า เขา เขาแบบ โอ้โหทำแมปมาดีมากนะครับโดยรวมผมว่า นี่มีจุดเดินได้ก็จุดนี้นะครับ นี่เพื่อนๆมันเดินเล่นกันได้ เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับคลิปนี้ก็ มาทำเล่นๆนะครับมาสำรวจเล่น เดี๋ยวแมปหน้าอาจจะ อาจจะไปแมปอื่นดูนะครับว่ามันมีจุดไหนที่สามารถให้เราไปเดินเล่นได้บ้างนะครับ โอ้โห <laughs> นี่ ศพผม โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ